สู่ฐานเรียนรู้คนมีน้ำยานะคะ ซึ่งฐานนี้เราจะสอนในเรื่องของการทำน้ำยาเนกประสงค์จากน้ำหมักมะกรูดนะคะวิทยากรประจำฐานจะมีทั้งหมดสามท่าน สวัสดีค่ะ ชื่อวิทยาขจวง ชื่อเล่นชื่อเมย์นะคะ ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล ท่านที่สองนะคะ จะเป็นพี่ละเอียดสังครัตน์นะคะ หรือพี่เอียดนะคะ ที่เป็น ซี อี โอ ประจำฐานแห่งนี้นะคะ เป็นผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเต็มทุกอย่างนะคะ อำนาจมืดที่แท้ทรูนะคะอยู่ที่ละเอียดของเราคนนี้นะคะพร้อมตีทุกอย่าง <laughs> ท่านที่สามก็คือเป็นพี่นิ้มหรือพี่หน่อยนะคะที่เป็นผู้ช่วยของพี่เอียดดูแลสถานที่แห่งนี้นะคะส่วนหนูจะเป็น พี อาร์ ประชาสัมพันธ์นะคะ ช่วยอธิบายในเรื่องของการทำน้ำยาเนกประสงค์แห่งนี้ทีนึง อ่าเชิญค่ะเชิญทางหน้ายังว่างจ้า <laughs> ก็ขออธิบายเกริ่นเนาะด้วยความที่ว่าเราเป็นศูนย์ฝึกอบรม เราก็จะแต่ละปีงบประมาณเราจะเบิกพวกเป็ดพวกแป๊บพวกซันไลที่เป็นเคมีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วกลุ่มเป้าหมาย แล้วเวลาเราอบรมทีอ่ะเอ่อที่อบรมยาวนานที่สุดที่เราทำก็คือโคกหนองนาห้าเดือน อยู่อย่างเงี้ยห้าเดือน อบรมเกี่ยวกับโคกหนองนาเงี้ยค่ะห้าเดือนทั้งงบปกติและงบเงินกู้ อ่าตอนนั้นท่านอรุณรัตน์ชินชนะ ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นพนักงานจังหวัดนครราชสีมานะคะอ่าท่านเป็นคนสุรินทร์ท่านก็รู้สึกว่าเฮ้ยปีนึงเราเบิกได้งบเบิกขนาดนี้เลยเหรอน้ำยาทำความสะอาดแบบอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างนึงคือท่านก็รู้สึกว่าพี่พี่มดงานที่เขาจะต้องดูแลประจำหอเนี่ยที่เขาต้องล้างห้องน้ำล้างห้องน้ำหอประชุมล้างอะไรเงี้ยเขาจะต้องโดนเคมีพวกเป็ดที่มันมีกลิ่นฉุนๆอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันแล้วพวกเนี้ยคือต่อให้เราคิดว่าเรามันกระเด็นแล้วเราล้างออก แต่เนี้ยมันจะค่อยๆสะสมเข้าสู่ผิวหนังของเราเกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้ต่างๆ ท่านก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเราทำน้ำยาเนกประสงค์จากธรรมชาติที่ไม่เป็นอันตรายต่อคนใช้เนี่ยดีกว่าไหมท่านก็เลยไปได้สูตรตัวนี้มาจากสีมาอโศกนะคะ แล้วก็ผนวกกับจังหวะที่กรมการพัฒนาชุมชนของเรามีการทำโคกหนองนา แล้วก็มีมันมีจะมีหนึ่งหนึ่งในฐานกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งหมดสิบฐานก็จะมีฐานในฐานคนน้ำยา ซึ่งลักษณะของเราก็ไปด้วยกันได้ก็คือการทำน้ำยาเนี่ยการทำน้ำยาเป็นอเนกประสงค์จากน้ำหมักมะกรูดหรือผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ ทีนี้ขั้นตอนการทำน้ำยาเนกประสงค์ของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามช่วงด้วยกัน ช่วงที่ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะคะ จะเป็นช่วงของการหมักมะกรูดนะคะ หมักทำน้ำหมักมะกรูดหรือผลไม้รสเปรี้ยวและขั้นที่ขั้นที่สองเรามีใช้ระยะเวลาน้อยหน่อย แต่ว่าวัตถุดิบบางบ้านอาจจะหายากก็ไม่เป็นไรก็คือการทำน้ำด่าง และขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอน ที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือการเอาน้ำหมักนะคะ แล้วก็น้ำด่างมาทำน้ำยาอเนกประสงค์ซึ่งส่วนผสมในการทำน้ำยาอเนกประสงค์มีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวจะอธิบายในขั้นต่อไป นี่จะขออธิบายในเรื่องของการทำน้ำหมักก่อนที่ต้องใช้ระยะเวลานะคะเราจะใช้มะกรูดสดหรือผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ ประมาณหกกิโล น้ำตาลแดงหรือน้ำตาลอ้อย เราจะใช้ประมาณสองกิโล น้ำตาลแดงหรือน้ำตาลอ้อยประมาณนี้ค่ะ ที่เอาไว้โรย เฉาก๊วยอ่าโรยเฉาก๊วยนะคะ น้ำน้ำประมาณสามสิบหกลิตรและถังหมักของเราประมาณเจ็ดสิบสองลิตรเราเป็นพื้นที่ใหญ่ค่ะหมักทีก็คือแบบหมักเอาเยอะเลยนะคะ อ่าแล้วก็ถ้าถ้าบอกว่าเป็นผลไม้อย่างอื่นได้ไหมอาจจะเป็นมะนาวก็ได้นะคะมะอีเวอร์ก็ได้ค่ะแต่กลิ่นเขาจะไม่สู้มะกรูดเพราะมะกรูดเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยที่มากกว่าแล้วก็กลิ่นที่หอมสดชื่นมากกว่าค่ะ จึงเราเราก็เลยแบบว่านิยมจะใช้มะกรูดมากกว่าแล้วก็หมักการหมักของเราตรงนี้เราจะไม่ใช้การต้มเราจะค่อยเป็นหมักแบบค่อยเป็นค่อยไป อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงแต่ว่าในหนึ่งถังที่เราหมักไปเนี่ยเราสามารถนำกลับมาใช้ได้หลายครั้งเหมือนกัน ถังหมักที่เราใช้ นานที่สุดประมาณเจ็ดปีเราเลี้ยงไปเรื่อยๆ เราเลี้ยงเราเลี้ยงในการเติมน้ำตาลไปเรื่อยๆน้ำตาลอ้อยตัวนี้ค่ะที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์มันก็ทำให้น้ำหมักของเรามีความหอมนะคะอ่าวิธีการทำน้ำหมักนะคะ อาจจะเราจะเอามะกรูดหรือผลไม้รสเปรี้ยวอย่างเนี้ยมาล้างทำความสะอาดเอาดินเอาใยต่างๆนะคะเอาออกให้หมดก่อน อ่าหลังจากนั้นเราก็จะผ่าครึ่งอย่างนี้เราผ่าครึ่งอย่างนี้นะคะเพื่อให้จุลินทรีย์สามารถย่อยทั้งเนื้อและผิวหนังไปพร้อมๆกันได้ผ่าครึ่งอย่างนี้นะคะแล้วก็โยนลงไปในถังที่เราเตรียมเอาไว้ถ้า ถังของเรามีขนาดเล็กกว่าเจ็ดสิบสองลิตรเนี่ยอัตราส่วนง่ายๆเลยค่ะคือสามต่อหนึ่งมะกรูดสดสามกิโลนะคะแล้วก็น้ำตาลแดงหนึ่งกิโล ทีนี้บางท่านจะบอกว่าถ้าบ้านฉันมีแต่น้ำตาลทรายแดงได้ไหมได้น้ำตาลทรายแดงก็ได้แต่กลิ่นจะไม่หอมเท่าน้ำตาลอ้อยตรงนี้กลิ่นน้ำตาลอ้อยอันนี้จะทำให้กลิ่นน้ำหมักมะกรูดของเรามีความหอมหอมหวานนะคะหอมแบบ หอมชื่นใจแต่ถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงกลิ่นก็จะออกเชิงสาโท ดมปุ๊บเมาปั๊บ มึนขึ้นหัวเลย แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่กลิ่นเขาอาจจะไปทางแนวนั้นสักหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะถังในการหมักแนะนำว่าให้เป็นถังสีดำทึบแบบนี้นะคะ ถังสีดำทึบแบบนี้เพื่อที่ว่าจุลินทรีย์เขาชอบอยู่ที่มืด เวลาเขากำลัง เดินเดินเชื้อเดินอะไรเงี้ยเขาจะชอบอยู่ที่มืดถังโปร่งๆอย่างนี้ไม่แนะนำเพราะว่าพอแสง พอแสงอะไรตัวนี้อะไรเข้าไปรบกวนปุ๊บเขาจะเดินเชื้อช้ากว่าจะเป็นกว่าจะเป็นน้ำหมักที่แบบหอมได้อะไรได้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่มากกว่านั้นประมาณเดือนหรือสองเดือนนะคะ แล้วก็น้ำหมักที่ ที่หอมที่สุดคืออายุช่วงประมาณ ห้าถึงหก เดือนนั้นนั่นคือหอมสุดๆแล้ว โอเคทีนี้เราเอาเราเราถึงวิธีการผ่ามะกรูดเราโยนลงไปใช่ไหมคะ <laughs> พอผ่าเสร็จปุ๊บอ่าเราก็จะใช้น้ำตาลแดงที่เราเตรียมเอาไว้นะคะถ้าสามกิโลมะกรูดสดสามกิโลนะคะถังประมาณยี่สิบลิตรเราจะใช้น้ำตาลแดงประมาณหนึ่งกิโลอัตราส่วนก็คือสามต่อหนึ่งเนาะแต่ถ้าเป็นถังเจ็ดสิบสองลิตรที่อยู่ด้านหลังนี้ร้อยลิตรนะคะเจ็ดสิบสองลิตรเราจะใช้น้ำตาลแดงสองกิโล นะคะเราเอาน้ำตาลแดงของเราเนี่ยโรยไปให้ทั่วค่ะพอเราผ่ามะกรูดเสร็จแล้ว อ่าโรยให้ทั่วเสร็จปุ๊บปิดฝาทิ้งไว้ก่อนเจ็ดวันเพื่อให้เกิดการหมักเกิดจุลินทรีย์พอครบเจ็ดวันปุ๊บเราก็จะเปิดฝาขึ้นมาเติมน้ำให้เต็มถังแล้วปิดฝาทิ้งไว้อีกสามเดือนแล้วก็นำมานำน้ำหมักมาใช้ได้แล้วค่ะ แต่กลิ่นเขาจะยังหอมไม่สุดแต่ถามว่าใช้ได้ไหมได้หอมสุดจริงๆประมาณ ห้าถึงหก เดือนประมาณนี้ค่ะ วิธีการนำมาใช้นะคะหลังจากที่เราถ้าเราจะใช้น้ำหมักมะกรูดมาทำน้ำยาเอนกประสงค์เนี่ยเราก็จะ ตักเอาน้ำเอาน้ำเนาะมันจะมีเนื้อมาด้วยอะไรมาด้วยอย่างเงี้ยเนื้อพวกมะกรูดที่มันยังย่อยไม่หมด แนะนำนะคะว่า อ่าตะแกรงตะแกรงที่จะเอามากรองกรองเอาน้ำหมักมะกรูดเนี่ยขอให้เป็นไนลอนอ่อนอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเป็นสแตนเลสปุ๊บเป็นไงคะ
เหม็นสนิม
อ่ากัดมันกัดแน่นอนเลยเพราะมันไม่ถูกกันมันเป็นกรดกรดธรรมชาติแต่ถ้าเป็นไนลอนอ่อนอย่างนี้ไม่เป็นไรใช้ได้ค่ะ ทีนี้พอกรองได้แล้วนะคะมันจะมีพวกเยื่อมีพวกเนื้อที่ยังย่อยไม่หมดเราก็เอาเทคืนลงไปในถังอย่าทิ้งนะคะอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งเอาโยนเข้าไปในถังอ่าโรยน้ำตาลตามลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลตามปริมาตรของถังนะคะเติมน้ำให้เต็มแล้วปิดฝาทิ้งไว้อีกสองอาทิตย์ก็นำกลับมาใช้ได้แล้วค่ะ เราจะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อมะกรูดแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วหรือเรารู้สึกว่ามันไม่หอมแล้วอะไรแล้วก็อ่าสามารถที่จะ เทถังแล้วก็เปลี่ยนถังใหม่มะกรูดเราจะไม่มีการเติมใหม่เราจะหมักเป็นรุ่นต่อรุ่น เราจะหมักเป็นรุ่นต่อรุ่นเพราะว่าถ้าถ้าใหม่ปุ๊บมันเหมือนแตกอ่ะ มันมันเหมือนแตกมันก็จะแบบทำให้แบบเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะหมักเป็นรุ่นต่อรุ่นเลย ในส่วนของขั้นตอนการทำน้ำหมักมะกรูดและการกรองนำไปใช้มีท่านใดสงสัยเพิ่มเติมไหมคะ แต่ถ้าเป็นอ่า มะเฟืองเนี่ยมะเฟืองวิธีการหมักก็เหมือนกันแต่ว่าแนะนำว่าทำเป็นโทนเนอร์มะเฟืองก็ดี วิธีการหมักเหมือนกันเลยทำเป็นโทนเนอร์ไว้เช็ดหน้า โอเคขั้นตอนการหมักไม่มีท่านใดสงสัยหรือตอนนี้ยังคิดไม่ออก
ยังเบลอๆอยู่
ตอนนี้ กำลังเบลออยู่ใช่ไหม
มันยังฟ้องเบลอๆอยู่
ร้อนไหมคะร้อนไหม
เป็น กินกาแฟ
เป็นสุอ่าเป็นเป็นน้ำหมักภายในสามเดือนเนาะ เมื่อกี้จะพูดอะไรนะลืม
ไอ้มะเฟือย บอกมาได้ครับไอ้ไอ้น้ำอันนี้เราไปใช้ประโยชน์อะไร
อ่าคุณอ่าก็คือเราจะมาทำเป็นอ่าน้ำยาเอนกประสงค์ ก็คือเราจะจากน้ำหมักมะกรูดนะคะเอามากวนทำน้ำยาเอนกประสงค์หรือจะกรองเอาเฉพาะน้ำเนี่ยเทในท่อน้ำทิ้งก็ได้ มันจะช่วยลดกลิ่นแล้วก็พอน้ำยาเอนกประสงค์ตัวเนี้ยของเราก็คือจะซักผ้าล้างถ้วยล้างจานอ่าซักถุงเท้าก็ได้ซักผ้าไหมก็ได้นะคะแล้วก็ล้างไม้ล้างมือก็ได้ทำเป็นน้ำยาล้างมือก็ได้ค่ะ
ล้างห้องน้ำล้าง
ได้ใช่ล้างห้องน้ำด้วยยิ่งห้องน้ำนี่คือจะช่วยให้กระเบื้องเงาขึ้นค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยว เอาไปล้างจานแล้วก็สูตรเดียวอยู่
จ้ะ
สูตรเดียวกัน
สูตรเดียวเนี่ยแหละสูตรเดียวนี่หนูวิ่งรอบบ้านเลย ซักผ้าซักถุงเท้ายิ่งถุงเท้ายิ่งออกดีค่ะแช่ไว้ประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ความสะอาดมากสะอาดเอ่อความสกปรก
สกปรก
<laughs> จุนจุน รุ่นที่สี่แล้วก็จะทรงประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> ต้องซักถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือน้องรูทที่เป็นน้องพนักงานเหมือนกันเขาเพิ่งมาได้ประมาณเมื่อพฤศจิกาเขาเพิ่งเขาก็บอกว่าเขาเอาน้ำเอาน้ำยาเอนกประสงค์ตัวเนี้ยของหนูที่กวนเนาะที่เรากวนมาไปเนี่ยเอาไปซักถุงเท้าเขาบอกว่ามันออกดีกว่าแฟบที่เขาใช้ปกติ
เป็นฟองไหมครับ
ค่ะ
มันเป็นฟองไหม
โอ้โหฟองเยอะมากเลยค่ะคุณพี่อยากให้คุณพี่ท้าพิสูจน์มาล้างมือตอนนี้มากเลย
อันนี้อันนี้คือ
อ่าเดี๋ยวจะบอกต่อไปนะจ๊ะอันนี้อันนี้เป็นสูตรอ่ากำลังพัฒนาค่ะเขาเรียกว่าเป็นวิจัยน้อยของเมธยาเอง <laughs> เป็นวิจัยน้อยคือบางคนเขาไม่ชอบกลิ่นที่รุนแรงเขาชอบกลิ่นที่มันอ่อนลงแล้วก็หนูแล้วก็สีที่ใสขึ้นเพราะอันนี้รู้สึกไงคะดุดุดันเหลือเกินอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นสีธรรมชาติของน้ำตาลอ้อย
เป็นน้ำกระท่อมเนาะ
ค่ะแต่อันนี้คือสำหรับกำลังจะอ่าลองทำให้ให้กับกลุ่มที่เขาต้องการกลิ่นที่น้อยลงแล้วก็อ่าต้องการเพิ่มสีสันเพิ่มความน่าใช้แต่นี้คือกำลังทำวิจัยน้อยอยู่ค่ะ ทรงทรงน่าจะล่ม <laughs> ทรงน่าจะล่มแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆทำค้นหาคำตอบต่อไปเรื่อยๆไอ้ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีว่า มันเป็นไอ้ตรงนี้มันเป็นยังไงอ่ะลืมเลย <laughs> ลืมเลยอันนี้เราอันนี้ก็ปล่อยปล่อยเขาอันนี้กันไปนะคะล้างห้องน้ำก็ได้ค่ะนี่ก็ใช้ล้างห้องน้ำจะทำให้กระเบื้องของเรามีความเงางามค่ะ อย่าเพิ่งหาหาที่หนึ่งเลยเราหาตาม
ต้องขาด
ขาดออกซิเจนครับ
เรารู้ เราเราเรา ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
มันจะปอดได้แบบ
คุณพ่อคะเก็บไว้เด้ออย่าเอาไปทิ้งที่ไหน นะคะเราจะเอามาทำน้ำด่างนะคะซึ่งคุณสมบัติน้ำด่างเนี่ย พอเขาตกตะกอน มันจะมีความลื่นเวลาเราซักเสื้อซักผ้าเนี่ยไอ้ส่วนหนึ่งที่ลื่นก็ด้วยเพราะว่าน้ำด่างมันช่วยด้วยแล้วก็น้ำด่างเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความความสดของสีผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้ผ้าที่อย่างเงี้ยอันนี้หนูก็ซักกับน้ำหมักอันนี้จะว่าหนูอ่ะ ใช้เตารีดแรง <laughs> หนูขี้เกียจรอ <laughs> แต่เวลาซักผ้าที่อย่างไวเลยดิ แล้วก็อ่ามันใช้เตารีดแรงอาจจะแล้วก็ระยะเวลาตอนนี้ก็กี่ปีแล้ว สามปีช่วงนี้สามปีแล้วแต่ว่าหนูก็ซักไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยซัก อ่ามันจะช่วยในเรื่องของสีสันของผ้าให้ให้คงความสว่างสดใสแล้วก็อ่าเรื่องของ
สามปีแต่ปีเดียว
สิ่งสกปรกที่อยู่ตาม
ออกสีขาว
ซอกซอนอะไรอย่างเงี้ยที่มันทำให้เราที่เรามองไม่เห็นเราคิดว่ามันสะอาดแล้วอย่างเงี้ยค่ะนี่คือคุณสมบัติของน้ำด่างวิธีการทำ <coughs> ถ้าเป็นถังถึงสองลิตรเราจะใช้ขี้เถ้าประมาณสิบกิโลน้ำประมาณสักยี่สิบห้าลิตรแต่เรางกค่ะเราเต็มถังอีกแล้วตรงนี้ก็น้ำก็เต็มถังเหมือนกันนี่ก็น้ำเต็มถังเหมือนกันเพราะเราหายากขี้เถ้าแนะนำนะคะให้เป็นขี้เถ้าที่ใช้จากเตาอังโลที่ไม่โดนไม่โดนอาหารเนาะไม่โดนน้ำของอาหารหรือว่าไม่โดนตัวของอาหารอ่าไม่แนะนำขี้เถ้าจากเตาปิ้งย่างชาบู แต่ว่าจะอ่าขี้เถ้าที่จะเอาไว้เผา เป็นไม้ที่เผาไล่น้องยุงเออน้องยุงน้องเอ่อไล่ยุงให้น้องวัวน้องควายก็ได้ค่ะแต่เป็นไปได้ให้เป็นขี้เถ้าที่มีความขาวมันจะทำให้น้ำด่างของเรามีความใส แล้วก็แน่นอนคุณสมบัติการลื่นทำความสะอาดเหมือนกันค่ะ อ่าวิธีการทำก็คือเอาขี้เถ้าเนี่ยนี่ขั้นตอนง่ายสุดละเอาขี้เถ้าเทลงไปในถังเลยแล้วก็เติมน้ำลงไปให้เต็มถังกวนสักสองสามทีก็แก๊กก็แก๊กพอเป็นพิธีแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้เจ็ดถึงสิบสี่วันจนกว่าจะตกตะกอนใสเป็นแบบนี้ค่ะนี่คือน้ำด่าง คุณสมบัติของเขาจะทำให้ลื่นแล้วก็ช่วยชะล้างทำความสะอาดด้วย ขั้นตอนอ่าขั้นตอนการนำมาใช้ก็เอาเอาตัวเดิมแล้วค่ะเพราะเราขี้เกียจหลายอย่างเนาะเอาตัวเดิมเอาเนี้ยแหละไนลอนอย่างเงี้ยเอามากองมันจะมีเศษตัวเล็กตัวน้อยที่เป็นถ่านที่มันเผาไหม้ไม่หมดตัวนั้นเราไม่ต้องเอาโยนคืนนะคะโยนทิ้งไปเลยนะคะแล้วก็พอน้ำด่างที่เราใช้นะคะมันมันพร่องลงไปเนาะพอเรามาใช้แล้วเนี่ยเราสามารถเติมน้ำให้เต็มถังแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้จนกว่าเขาจะตกตะกอนใสได้อีกแล้วนำมาใช้ได้อีกเหมือนกันค่ะ ในถังน้ำด่างเราจะรู้ได้ไงว่าควรเปลี่ยนแล้วจนกว่าเราจะจับแล้วไม่ไม่มีความลื่น อันนั้นคือเปลี่ยนต้องเปลี่ยน ทีนี้ถ้าบางบ้านไม่มีไม่มีขี้เถ้าในการทำน้ำด่างเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าก็ได้แต่คุณสมบัติการทำความสะอาดความความสะอาดก็จะ drop ลงมาอีกนิดนึงเปลี่ยนเป็นน้ำน้ำเปล่าก็ได้ก็ไม่มีน้ำด่างเนาะ อ่าขั้นตอนการทำน้ำด่างมีท่านใดสงสัยเพิ่มเติมไหมคะ คือสองสองตัวนี้มันเป็นธรรมชาติ สิ่งเป็นสิ่งธรรมชาติเวลาเราทำน้ำยาเอนกประสงค์ลงดินไปปุ๊บดินเราไม่ตายสิ่งมีชีวิตไส้เดือนกิ้งกือที่อยู่ในใต้ดินเนี่ย เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ยังช่วยพรวนดินยังช่วยถ่ายมูลลงไปในดินให้เราได้ต่อไปทำให้ดินเราร่วนซุยแล้วก็ดินไม่แข็ง ค่ะนี่คือในอ่าตรงนี้เราเป็นธรรมชาติล้วนนะคะทีนี้วิธีการทำ วิธีการทำนะคะวันนี้เราก็จะใช้ถัง ยี่สิบ ลิตรในการกวนน้ำยาเอนกประสงค์เนาะเราจะใช้ เอ็น เจ็ดสิบ เอ็น เจ็ดสิบ นี่เป็นใช้ กรรมวิธีทางเคมีแต่ว่าตัวนี้มันเป็นสารสกัดจากพืชซึ่งมีความปลอดภัยต่อร่างกายของมนุษย์ เอ็น เจ็ดสิบ ส่วนมากจะเป็นสารตั้งต้นในการทำน้ำยาเอนกประสงค์น้ำยาเอนกประสงค์น้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานต่างๆนะคะ เอ็น เจ็ดสิบ จะเป็นสารตั้งต้นในการทำน้ำยาเหล่านั้นนะคะแล้วก็ผงข้นผงข้นก็มีคุณสมบัติในการทำความสะอาดเหมือนกันชะล้างทำความสะอาดนะคะ เอ็น เจ็ดสิบ ก็เหมือนกันค่ะ ผงข้นเป็นเกลือชนิดหนึ่งที่มีความละเอียดมากกว่าเกลือทั่วไปเป็นเกลือเฉพาะที่เอาไว้ทำน้ำยา กวนทำน้ำยาต่างๆนะคะคุณสมบัติของมันก็คือชะล้างทำความสะอาดแล้วก็ทำให้น้ำยาของเรามีความข้นหนืดนะคะประมาณนี้มีความหนืดอย่างเงี้ยมันก็เป็นเพราะผงข้นแล้วก็เป็นเรื่องของการทำความสะอาดด้วยพวกคราบไขมันพวกคราบอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้เราจะใช้ผงข้นและ เอ็น เจ็ดสิบ อย่างละหนึ่งกิโล ขอเชิญมือกวน แห่งสีชมพู <laughs> ใครจะกวนคะใครจะกวนขอมือกวนหน่อยค่ะ
แต่ความ
โอเคเดี๋ยว
เราจะใช้น้ำด่างน้ำด่างที่เรากรองแล้วสิบลิตรนะคะประมาณสิบลิตรแล้วก็น้ำหมักมะกรูดประมาณสิบลิตรอัตราส่วนคือหนึ่งต่อหนึ่งในการทำน้ำยาเนกประสงค์ขั้นตอนแรกนะคะเราเท เอ็น เจ็ดสิบ ลงไปก่อนเลยค่ะให้ดีแนะนำเอาขาหนีบหนีบไว้เลยค่ะนั่นแหละถูกต้องค่ะนั่นคือวิธีการกวนที่ถูกต้องนะคะ
ใช้คนปวดหัวจะเจอเลย
กวนไปทิศทางเดียวกันเป็นไปได้หาถังก้นเรียบในการกวนจะง่ายกว่าเพราะว่าถ้าเป็นถังก้นนูน อ่ามันจะติดตามร่องเราอาจจะต้องเสียเวลาเพิ่มอีกนิดนึงในการงัด
แต่ตัวอยู่ เริ่มเท้าแล้วครับ
เอ็น เจ็ดสิบ ขึ้นมาตามร่องนะคะเอามาตีเอามากวนให้มันเข้ากัน เพราะว่าถังก้นเรียบปริมาปริมาตรประมาณนี้หนูยังหาไม่ได้ หนูยังหากวนไม่ได้เพราะฉะนั้นอาถังยี่สิบลิตรหนูก็เลยต้อง ใช้ถังนี้ในการกวนไปก่อนถังก้นนูนค่ะ
อืมเริ่มเท้าแล้ว
ของอย่างนี้ต้องใจเย็นๆค่อยๆทำ น้ำยาเนกประสงค์ตัวนี้ของเราก็จะกวนไปช่วยงานบุญงานวัดอะไรก็ได้ให้เขาไปล้างถ้วยล้างจานอะไรเงี้ยค่ะอ่าประวัติก็คือถวายหลวงพ่อให้หลวงพ่อไปล้างบาตรซักจีวรล้างห้องน้ำวัดก็ได้ สู้ๆค่ะคุณพี่นิดเดียวเหอะ ยังปรับสภาพไม่ได้แล้วจะไปปรับสภาพมันได้ไปไหนวันที่สี่ห้า
อืม
อ่าปรับ ปรับสภาพมันเป็นเดือนแล้วเราก็เริ่มลอยหงอยโงย ยังไงก็
แป้งโมจิ
เห็นหนูหนูเดินอยู่ก็ล้มๆไปก็ช่วยๆเตะลงข้างทางด้วยนะคะ โอเคเริ่มฟูขึ้นแล้วนะคะความใสต่างๆแล้วไม่มีมาใกล้ๆได้ค่ะมันดูใกล้ๆได้ เราจะเติมผงข้นลงไปนะคะ
คนอย่าหยุด คนอย่าหยุดมันก็ปวดแขนไม่ได้ยายจัง
เราจะเติมผงข้นลงไปประมาณครึ่งนึงก่อนไม่ต้องเติมทั้งหมดนะคะ
ไม่ได้หาความแข็งแรงให้เกิดมาครับ
อันนี้ผงข้นมันจะมีความละเอียดกว่าเกลือทั่วไปแล้วก็เค็มมากด้วย
ผงอ่ะ ผมนัวดิ ว่ายว่าหนากินว่าเป็นตะกินได้ครับ
ละเอียดจ้ะ
ผมนัวเนาะ
มันใช่เกลือไหม
มันคือเกลืออย่างหนึ่งค่ะแต่ว่าไม่มี
เลยมากอร่อยมากเลย
ไม่ใช่
ไอโอดีน
โอ้
แล้วก็เม็ด
ถ้าไป
เริ่ม
จะเล็กกว่า
คาเฟ่ระดม
เริ่มเหนียวอีหลี
เกลือไอโอดีนด้วยค่ะเป็นเป็นเกลือเฉพาะเอาไว้ทำพวกทำน้ำยา
สมองแต่เช้าเลยแค่กินแข็งแรงดีนะ
นี่
น้ำยาต่างๆค่ะเกี่ยวกับพวกการชาล้างทำความสะอาด
นี่บอกเขา นี่บอกเขาเรียกดีเกลือ
ไม่ไม่ใช่ดีเกลือค่ะดีเกลือไปทำกับข้าวได้
ผมก็ผมก็รู้จัก
คนละอย่างกันค่ะ
ผมก็รู้จักแต่ดีวัว
ตัวนี้ อ่า เอ็น เจ็ดศูนย์ดิงมาดิง
มีงอนเลย
ตาลกรวดเพราะว่าถ้าหมักด้วยน้ำตาลกรวดเนี่ยมันจะให้สีน้ำหนักน้ำหมักมะกรูดที่ใสกว่าแล้วก็เราสามารถเติมสีสันเข้าไปได้อันนี้หนูใส่สีผสมอาหารไปแล้วก็กำลังกำลังจะดูว่าถ้าใส่เป็นสีธรรมชาติในสีของอัญชันสีของฝางอ่าน้ำหมักของเรามันจะเป็นอ่าจะเป็นในลักษณะแบบไหนนี่คือใส่สีผสมอาหารสีฟ้าเข้าไปอะค่ะตรงนี้มันออกเหลืองเนาะเจอเจอนี้ไปออกจะออกเขียวเขียวแบบน้ำทะเลนิดนึงมันก็เลยแบบว่าจะตอบโจทย์กับคนที่เขาเอ่ออยากจะได้กลิ่นที่มัน
แล้วไอ้ น้ำยาล้างจานที่มันหนึ่งคือเราเอาอยู่ ที่ไหน
drop ลงเบาลงแต่ว่าแล้วก็มีสีสันที่ใสขึ้นน่าใช้ขึ้นหรือสีสันที่หลากหลายค่ะไอตัวนี้จะเป็นดั้งเดิมก็คือสีของน้ำตาล น้ำตาลแดง มันก็จะดุดันโหดร้ายทารุณเหมือนกันจะเป็นสีธรรมชาติค่ะ
ใส่ ด่างแล้วก็หมัก
แต่
ผสมไปเรื่อย
อันนี้ล่าสุดที่หนู
อันนึงเป็นกรดอันนึงเป็นด่างมันเป็นออกมากลางๆ
เปิดฝาถัง กลิ่นพอพอเติมน้ำเนาะเติมน้ำตาลกรวดลงไปกลิ่นของมะกรูดหายไป แทบจะไม่มีกลิ่น มันก็เลยอันนี้คือกำลังทำวิจัยน้อยอยู่ค่ะก็เลยก็เลยบอกความก้าวหน้าว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
มันจะได้ความเปรี้ยว ยิ้ม หอมไหมกลิ่นหอมของมะกรูด
กับชีวิตหนู
เดี๋ยวนี้นะ
ข้นของมันตามธรรมชาติ
โอเคแล้ว ได้น้ำยาแล้ว
เอามือเลยก็ได้
โอ้พาลูกบ้านเฮ็ดด้วยจังวะ
อันนี้นานแล้วค่ะ ตั้งแต่โคกจังหวัด
เฮ็ดอยู่เก่าไปซื้อตลาดนัดขวดละสิบบาทซ้ำแขนไผบ้านไปนี่
กลิ่นมันก็จะค่อยๆจางหายไปค่ะ แต่ว่าฟองแต่ที่เราอยากจะให้มันยุบตัวลงก็เพื่อเวลาเรากรอกใส่ขวดเนี่ยมันจะได้เต็มขวด สมมุติถ้าเราอ่ากวนเสร็จปุ๊บ
ลองแบกไปเลย
อ่า เรากรอกใส่ขวดเลยแทนที่เราจะได้เต็มขวดอย่างนี้นะคะมันก็จะอาจจะเหลือสักประมาณเท่านี้พอฟองมันยุบตัวค่ะ
ยัง ใช้คนละครึ่งเหลือครึ่ง
วันสุดท้ายท่านใดสนใจอยากจะได้น้ำยาลองไปใช้นะคะ สามารถมากรอกได้ที่ถังเทาถังสีเทาตรงนี้ได้เลยนะคะ ขวดน้ำของท่านที่อยู่ในมือนะคะอยู่ตลอดเจ็ดวันนะอยู่ตลอดห้าวันเนาะก็เอามากรอกลองไปใช้ได้ค่ะ
เหยียบเหยียบไปลืมกินแต่
อ๋อมีมีคอมเมนต์จากพ่อค้ากาแฟที่เราผูกสัญญากันไว้กันหนู